ครอบครัวทั้งสามคนตกลงไปในหลุมโคลนและเสียชีวิตทั้งหมด คนร้ายเดินไปพลางตะโกนไปพลางว่าแค้นเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนก็ได้ถูกล้างแค้นแล้วในที่สุด เขาทักทายคนในหมู่บ้านด้วยสีหน้าที่ไร้ความรู้สึกและบอกว่าเขาไม่เป็นไร อดีตระหว่างอาโคและครอบครัวของเหยื่อเป็นอย่างไรกันแน่ ทำไมเขาถึงได้โจมตีครอบครัวสามคนในวันส่งท้ายปีเก่าด้วย วันนี้เราจะมาแบ่งปันคดีของจางโคโค่เด็กชายวัย สิบสาม ปี ที่เห็นแม่ถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตาไปด้วยกันนะครับ ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด ในวันที่ สามสิบ ของวันตรุษจีน ผู้คนในหมู่บ้านหวังผิง มณฑลส่านซี ซึ่งยุ่งอยู่กับการทำงานข้างนอกตลอดทั้งปี ต่างก็กลับบ้านเกิดเพื่อกลับไปอยู่กับครอบครัวและซื้อของเตรียมปีใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับงานเทศกาลวันตรุษจีน ที่มีชีวิตชีวาและรื่นเริง ตามประเพณีท้องถิ่น ทุกๆปีในวันส่งท้ายปีเก่า ก็จะเป็นวันที่ต้องไปหลุมฝังศพ เพื่อบูชาบรรพบุรุษ ดังนั้นทุกๆครอบครัวจึงออกจากบ้านกัน เพื่อไปไหว้บรรพบุรุษที่หน้าหลุมฝังศพ และในบางครั้งก็จะได้ยินเสียงจุดประทัดดังขึ้นในหมู่บ้าน แต่ทว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น กลับเป็นสิ่งที่รบกวนบรรยากาศของเทศกาลวันตรุษจีนไปอย่างสิ้นเชิง หลังเวลา สิบสอง นาฬิกา ครอบครัวพี่น้องแซ่หวังในหมู่บ้าน กำลังจะกลับหลังจากไหว้บรรพบุรุษ แต่จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งกระโดดออกมา เขาสวมหมวกและหน้ากาก และวิ่งเข้ามากระหน่ำใช้อาวุธมีคม แทงคนในตระกูลหวังโดยตรง ซึ่งการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วมาก ยังไม่ทันที่เจิ้งจิน วัย สามสิบเก้า ปี จะได้ตอบโต้อะไรกลับไป เขาก็ได้ล้มลง นอนอยู่บนถนนในหมู่บ้านไปเสียก่อนแล้ว ส่วนเซี่ยวจิน วัย สี่สิบเจ็ด ปี ก็ได้ถูกคนร้ายวิ่งไล่ตามจนตกคูน้ำข้างทาง คนร้ายได้ทำร้ายพวกเขาทั้งสองคน และไม่เหลือช่องว่างให้หนีรอดไปได้เลย เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันมาก ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที ซึ่งสองพี่น้องที่ถูกสังหาร ไม่มีเวลาแม้แต่จะตะโกนร้อง และแม้กระทั่งชาวบ้านจำนวนมากที่อยู่รอบๆ ต่างก็เห็นเหตุการณ์นี้ด้วยกันทั้งหมด และก็ต้องตกตะลึงไปตามๆกัน หลังจากนั้นผู้ร้ายก็เดินออกไปทันที และตรงไปที่บ้านของเหยื่อ เหล่าหวัง พ่อของเหยื่อทั้งสองคน กำลังนั่งอยู่คนเดียวที่หน้าบ้าน หลังจากได้พบหน้ากับคนร้ายแล้วนั้น คนร้ายก็ได้ลงมือกับเหล่าหวังในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี จนเขาได้จากโลกนี้ไป ไม่นานนัก คนร้ายก็หยิบขวดน้ำมันออกมา เมื่อพบรถของเหยื่อเซี่ยวจิน เขาก็ได้ทำการราดน้ำมันไปที่ไฟท้ายรถ แล้วจุดไฟ และเปลวไฟก็ได้พวยพุ่งขึ้น จากนั้นคนร้ายก็เดินออกไปทันที พร้อมกับเดินไปพลาง และตะโกนไปพลางว่า แค้นเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนได้ถูกชำระแล้ว แม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และคนร้ายยังคงสวมหมวกและหน้ากาก แต่ชาวบ้านหลายคนที่เห็นทุกอย่างก็จำตัวตนของเขาได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็คืออาโคหรือจางโคโค ชาวบ้านจากหมู่บ้านเดียวกัน เขาได้ถืออาวุธมีคมความยาว สามสิบ เซนติเมตรที่คมกริบเอาไว้ในมือ ซึ่งเวลาไปไหนมาไหน เขาก็จะเอามันพกไว้ที่เอวตลอดเวลา ดังนั้นจึงทำให้ทุกคนต่างก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนบ้า และไม่มีใครกล้าที่จะไปขวางเขาเอาไว้ ซึ่งทำได้เพียงเฝ้าดูเขาหลบหนีออกไป หมู่บ้านหวังผิง ซึ่งแต่เดิมเงียบสงบ ในบรรยากาศที่คลึกครื้นและรื่นเริงนั้น จู่ๆก็มีคดีแบบนี้เกิดขึ้น และเกิดในกลางวันแสกๆด้วย จึงทำให้ผู้คนต่างก็ตื่นตระหนกไปตามๆกัน เมื่อตำรวจรุดหน้ามาถึงสถานที่เกิดเหตุ อาโคก็ได้หายไปจากที่นี่ตั้งนานแล้ว ตำรวจจึงได้มีการปิดกั้นพื้นที่ในที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวน ซึ่งเหยื่อสามคนของครอบครัวหวังประกอบไปด้วย พ่อของพวกเขาเหล่าหวัง หวังจื้อชิน ลูกชายคนโตเซี่ยวจิน หวังเซี่ยวจิน และลูกชายคนที่สาม เจิ้งจิน หวังเจิ้งจิน เห็นได้ชัดว่าคนที่กำลังจะกลับบ้านตระกูลหวังมานั้น ก็ยังมีลูกชายคนที่สอง ฝูจิน หวังฝูจินอีกหนึ่งคน พอหลังจากการหย่าร้างแล้ว เขาเพิ่งจะคบกับแฟนสาวอีกคนหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงไปที่บ้านของแฟนสาวเพื่อช่วยงานและไม่กลับมาบ้าน ดังนั้นเขาจึงหนีรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ หลายต่อหลายคนได้เกลี้ยกล่อมให้เขาอย่าเพิ่งกลับไปที่หมู่บ้าน เพราะกลัวว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขา เพราะครั้งหนึ่งอาโคเคยขู่ว่าจะตามหาฝูจินเพื่อกำจัดเขาทิ้งไปอีกคน หลังจากนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ฝูจินและสมาชิกคนอื่นของครอบครัวหวังตกอยู่ในอันตราย ตำรวจจึงย้ายพวกเขาไปยังที่ปลอดภัย และในขณะเดียวกันก็ได้ทำการค้นหาอาโคอย่างเต็มรูปแบบอีกด้วย ในเช้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่สามหลังจากเหตุการณ์นั้น อาโคเข้ามอบตัว และไม่นานเขาก็ถูกนำตัวไปที่หมู่บ้านหวังผิง เพื่อระบุสถานที่เกิดเหตุ อาโคถูกใส่กุญแจมือ เขาได้ทักทายชาวบ้านด้วยสีหน้าที่ไร้ความรู้สึก และบอกว่าเขาไม่เป็นไร เหมือนกับที่เขาทักทายกันตามปกติ หลังจากทราบที่เกิดเหตุแล้ว เขาก็ถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจไปทันที บ้านของคนร้ายและเหยื่ออยู่ฝั่งเดียวกันของถนนหมู่บ้าน โดยมีระยะห่างน้อยกว่า สิบ เมตร จากหน้าต่างบนชั้นสองของบ้านอาโค สามารถเห็นลานบ้านทั้งหมดของตระกูลหวังได้ ซึ่งเหล่าบรรดาชาวบ้านที่คุ้นเคยก็พูดถึงเรื่องนี้ และคาดเดาสาเหตุที่อาโคทำไมถึงทำแบบนี้กันไปต่างๆนานา ระหว่างการสอบปากคำ นอกจากนี้เขายังให้แรงจูงใจในการก่ออาชญากรรม ซึ่งเหมือนกับที่เขาพูดเมื่อเขาออกจากที่เกิดเหตุ สี่ตัวอักษรคำโตๆ ล้างแค้นให้แม่ นั่นคือสิ่งที่ผู้คนกำลังพูดถึงในขณะนี้ เรื่องนี้คงต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โศกนาฏกรรมที่แยกสองครอบครัว ในเวลาเดียวกันนั้นก็คือ ซิ่วผิง หรือหวังซิ่วผิง แม่ของอาโคที่ถูกสังหาร อดีตเพื่อนบ้านที่หักหลังกันเพราะผลประโยชน์ ซิ่วผิง แม่ของอาโค เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในหมู่บ้าน เพราะเธอเป็นคนที่อัธยาศัยดี ดังนั้นเมื่อในหมู่บ้านได้มีการจัดงานต่างๆ เธอก็จะไปช่วยเหลืองานอยู่เป็นประจำ เธอทำงานคล่องแคล่วและกระฉับกระเฉง แต่ด้วยนิสัยที่เป็นคนตรงๆ และพูดอะไรอย่างเปิดเผย ดังนั้นจึงไม่สามารถเก็บซ่อนสิ่งใดเอาไว้ได้ และเมื่อพบกับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ ก็จะไม่เก็บเอาไว้อย่างแน่นอน อยู่ในประเภทที่ว่าอารมณ์ร้ายและชวนทะเลาะวิวาทได้ทุกเมื่อ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ภาพของเธอในสายตาของชาวบ้านก็คือ คนที่ชอบด่าคนและชอบชวนทะเลาะ พอหลังจากทะเลาะเสร็จก็จะไปอาละวาดที่บ้านของคนคนนั้นด้วย หลายต่อหลายคนในหมู่บ้านเดียวกัน ก็ได้สัมผัสกับอารมณ์ที่ก้าวร้าวของเธอ และเป็นเพราะตัวเธอนี้นี่เองที่ก่อให้เกิดอันตรายที่ซ่อนอยู่สำหรับความโชคร้ายในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลจางและตระกูลหวัง ครั้งหนึ่งเคยใกล้ชิดกันมาก ถึงขั้นกับว่าลูกๆของทั้งสองตระกูล เรียกว่าพ่อและพ่อบุญธรรมของกันและกันได้เลยทีเดียว และพอถึงช่วงฤดูทำนาที่วุ่นวาย พวกเขาก็จะช่วยเหลือกันทุกเมื่อ ทั้งสองตระกูลนี้มีความใกล้ชิดกันมาก และด้วยความสัมพันธ์นี้ในสายตาของชาวบ้านทั่วไป ทั้งสองตระกูลมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมาโดยตลอด และเป็นผลมาจากหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้แตกหักอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมีคำกล่าวที่ว่ามีการรับเหมาโรงงานแปรรูปข้าวในหมู่บ้าน ซึ่งทั้งสองครอบครัวต่างก็อยากจะทำด้วยกันทั้งคู่ สุดท้ายแล้วก็มีการตกลงกันว่าตระกูลหวังจะเป็นคนรับเหมาปีแรกก่อน และปีที่สองก็จะเป็นตระกูลจางที่รับเหมา เป็นผลให้พวกเขาทำเงินได้ในปีแรก และพวกเขาก็มีคุณสมบัติที่จะทำสัญญาต่อ ซึ่งตระกูลหวังก็ไม่ได้ตั้งใจจะยอมถอย และความขัดแย้งทางผลประโยชน์นี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลจืดชืดขึ้นมาทันที จากนั้นตระกูลหวังก็มักจะรู้สึกว่าตระกูลจางมักจะพูดคุยกับคนอื่นๆ ซึ่งดูเหมือนจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม พวกเขาก็จะใช้สิ่งอื่นเพื่อดูถูกตระกูลหวัง และในไม่ช้าความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลก็เริ่มขัดแย้งกัน ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทั้งสองโต้เถียงกันอย่างเผ็ดร้อนบนถนนหน้าบ้าน จากจุดนี้เป็นต้นมาทั้งสองตระกูลก็เกิดความแตกแยกและเกลียดชังซึ่งกันและกัน แต่พวกเขาไม่เคยคิดว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านที่ตึงเครียดขนาดนี้จะบานปลายจนถึงจุดที่ครอบครัวพังพินาศได้ เย็นวันหนึ่ง ตอนสิ้นเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ฝูจิน ลูกชายคนที่สองของตระกูลหวัง กำลังเพลิดเพลินกับร่มเงาหน้าบ้านของตัวเอง ส่วนซิ่วผิงก็ได้เดินผ่านมา ฝูจินจำได้ว่าอีกฝ่ายถมน้ำลายใส่เขา ซึ่งตอนแรกไม่โดนเขา และเธอก็เดินผ่านไป ซึ่งเขาก็ได้กลด่าออกไปว่า เยป้าบ้า ประมาณสิบนาทีต่อมาเมื่อซิ่วผิงกลับมา เธอก็ได้ถมน้ำลายออกมาอีกครั้ง และคราวนี้ก็ได้ถมใส่หน้าของเขา ฝูโจวที่ยังเด็กและมีพลังได้สาปแช่งเสียงดังออกไป จากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและตบหน้าเธอฉาดใหญ่ ทำให้ความขัดแย้งเพิ่มขึ้นทันที และทั้งสองก็เริ่มลงไม้ลงมือต่อกัน ทั้งสองครอบครัวรีบเดินออกไป หลังจากนั้นเจิงจินน้องชายของฝูจินก็เข้าร่วมในการตบตีนี้ด้วย ซิวผิงหยิบเหล็กแบนจากลูกสาวของเธอมาและตีไปที่หน้าผากของเจิ้งจิน จากนั้นก็ได้ยินเสียงพ่อของชายหนุ่มทั้งสองตะโกนออกมาว่า ตีมันไปเลยให้แรงๆ ไม่เป็นไรหรอก พ่อจะรับผิดชอบเอง เจิ้งจิน ลูกชายคนสุดท้อง ดึงไม้พลองออกมาจากข้างถนน และฟาดไปที่หัวของซิ่วผิงโดยตรง จนเธอล้มลงกับพื้นด้วยเสียงอูอี แต่ชายหนุ่มทั้งสองไม่ได้สนใจ พวกเขาคิดว่าเธอที่มักจะเสแสร้งก็น่าจะแกล้งทำเป็นเจ็บอีกตามเคย และทั้งสองก็เข้าไปกดเข่าของเธอเอาไว้ เมื่อพบว่าฟางซิ่วผิงได้สูญเสียความสามารถในการต่อต้านไปอย่างสิ้นเชิง และตกอยู่ในภวังค์ จากนั้นพวกเขาถึงลุกขึ้น ซึ่งเมื่อเหล่าจางสามีของซิ่วผิงกำลังพยุงภรรยาของเขาอยู่นั้น เขาก็ได้ล้มลงหลายครั้ง และมีน้ำลายฟูมปาก ครอบครัวหวังกล่าวว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นพวกเขาจึงแยกตัวกันไปรักษาตัวเอง ซิวผิงถูกส่งไปที่โรงพยาบาลในเมืองเพราะเธอหมดสติ แต่เมื่อเธอไปถึงโรงพยาบาล แพทย์ก็กลับบอกว่าเธอไม่มีสัญญาณชีพ และระบุว่าเธอได้เสียชีวิตแล้ว จากนั้นคนในหมู่บ้านจึงนำศพออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ในหมู่บ้านก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันที เพราะไม่อยากจะทำให้เรื่องมันบานปลาย พ่อและลูกชายของตระกูลหวังยังคงอยู่ที่บ้าน พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองได้ทำร้ายคนจนเสียชีวิต จนกระทั่งตำรวจมาถึง และพาพวกเขาไปสอบปากคำ หนึ่งคืนผ่านไปจากการสืบสวนและรวบรวมหลักฐาน ตำรวจระบุว่าเจิ้งจิน ลูกชายคนสุดท้องเป็นผู้ทุบตีเธอ ส่วนเหล่าหวังและฝูจิน ลูกชายคนที่สอง ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้าน หลังจากที่ซิ่วผิงถูกทำร้าย ร่างของเธอก็ถูกวางไว้ที่บ้าน และในไม่ช้าแพทย์นิติเวชก็มาตรวจร่างกายของเธอ เพราะตอนนั้นไม่มีสถานที่ที่เหมาะสม ดังนั้นสถานที่ตรวจจึงอยู่ข้างนอก บนถนนหน้าบ้านของครอบครัวจาง ผู้คนมากมายมามุงดู รวมถึงอาโคในวัย สิบสาม ปีด้วย เขาเห็นทุกกระบวนการที่ร่างกายของแม่ถูกผ่าตัดและเปิดกะโหลกในที่สาธารณะ ผู้ใหญ่หลายคนไม่เคยเห็นสิ่งนี้ และจะทำให้รู้สึกกระอักกระอ่วนเป็นอย่างมาก แต่อาโคอยู่เคียงข้างเธอตลอดเวลาโดยสีหน้าสงบ ไม่ร้องไห้ ไม่ฟูมฟายหรือคร่ำครวญ หลังจากนั้นก็มีการฝังศพและงานเลี้ยง อาโคต้องใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดตลอดทุกวันที่เขายังมีชีวิตอยู่ คุณแม่ตายศัตรูติดคุก ในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คดีนี้ได้รับการพิจารณาในศาลเขตเจิ้งเซียน ศาลพิจารณาว่าเจิ้งจิน อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี เมื่อเขาก่ออาชญากรรม และเขาก็สารภาพความผิดมาโดยตลอด จึงถูกตัดสินจำคุก เจ็ด ปี ในส่วนของการชดเชยทางแพ่ง ตัวแทนของโจทก์ได้เสนอต่อศาลเพื่อชดเชยความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นจำนวน หนึ่งแสน หยวน หรือประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ศาลเห็นว่าเนื่องจากจำเลยเจิ้งจินยังเป็นนักเรียนในโรงเรียนและเป็นผู้เยาว์ อีกทั้งครอบครัวของเขาก็มีปัญหาทางการเงินด้วย ดังนั้นการชดเชยทำได้ตามความเหมาะสมเท่านั้น ซึ่งคำพิพากษาท้ายสุดให้ตระกูลหวังจ่ายเงินให้เหยื่อเป็นจำนวนเงิน เก้าพัน หกร้อยสามสิบเก้าจุดสาม หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท และเมื่อตัดยอดเงิน แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสาม หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นสองร้อยแปดสิบสาม บาท ที่ตระกูลจางได้ชดใช้ไปแล้วนั้น ซึ่งสุดท้ายตระกูลจางก็ได้เงินชดเชยมาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท สมาชิกในครอบครัวของเหยื่อคิดว่าการตัดสินนี้มันไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย และรู้สึกว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรแน่นอน ในการพิจารณาคดีนี้ พยานที่เบิกความในศาลล้วนมีความใกล้ชิดกับตระกูลหวัง ดังนั้นพวกเขาจึงมีอคติต่อจำเลย และคำให้การก็เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาเช่นกัน เซี่ยวจิน ลูกชายคนโตของตระกูลหวัง ยังคงทำงานในรัฐบาลของท้องถิ่นต่อไปอีกด้วย เพราะด้วยการงานของเขาจึงทำให้เป็นเหตุผลที่สิ่งที่พยานหลายคนพูดไม่เป็นความจริง และคำตัดสินก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ตระกูลหวังพูด เห็นได้ชัดว่ามีสามคนที่ทำความผิดพร้อมๆกัน แต่สุดท้ายมีเพียงลูกชายคนที่สามเท่านั้นที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะที่มีความผิดในคดีนี้เพียงผู้เดียว ซึ่งยังคงมีประเด็นขัดแย้งที่เป็นประเด็นหลัก และสำคัญที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพ่อและน้องสาวของอาโคถูกสัมภาษณ์ และจู่ๆพวกเขาก็บอกว่าลูกคนที่สองของตระกูลหวัง ฝูจิน เป็นผู้ก่ออาชญากรรม แต่เนื่องจากลูกคนที่สามอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เขาจึงถูกนำมาให้ได้รับโทษแทน สำหรับเรื่องนี้ ฝูจินกล่าวว่าเป็นน้องชายของเขาเจิ้งจินที่ทุบตีเธอ และคำตัดสินก็ชัดเจนมาก แต่ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆครอบครัวจางถึงได้เปลี่ยนคำพูดเมื่อเผชิญหน้ากับสื่อ หรือบางทีเขาก็อาจจะอยากให้ตัวเขาเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ด้วย และทำให้ครอบครัวของเขาเสียชื่อเสียงไปทั้งหมด เซียวจิน พี่ชายคนโต อายุเพียง ยี่สิบห้า ปีในเวลานั้น และเขาก็เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นาน ซึ่งเขาเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ระดับรากหญ้าธรรมดาโดยสภาพครอบครัวของเขา เขาไม่มีอิทธิพลใดๆเลย คำตัดสินออกมาแล้ว และเขาก็คิดไม่ออกเลยจริงๆ ว่าเหล่าจางจะพูดแบบนี้ถึงเขาทำไม แต่หลังจากคำตัดสินได้รับการประกาศแล้ว เขาก็ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดเวลาตามกฎหมาย และคำตัดสินก็มีผลทางกฎหมาย แม้ว่าเหล่าจางต้องการมายื่นอุทธรณ์ในภายหลัง แต่เรื่องนี้ก็ได้ยุติลงแล้ว สำหรับคำพิพากษาในช่วงหลัง คอลัมน์ของ ซี ซี ที วี ก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มาทำการตรวจสอบคำพิพากษาที่เกี่ยวข้องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จากมุมมองของหลักฐานข้อเท็จจริง และกฎหมายที่บังคับใช้ พวกเขากล่าวว่าโทษจำคุก เจ็ด ปี บวกค่าชดเชยทางแพ่ง อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย และตามกฎหมายอาญาในขณะนั้น มาตรฐานการพิจารณาคดีสำหรับการบาดเจ็บโดยเจตนาคือ ตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป หรือจำคุกตลอดชีวิต หากผู้เยาว์ทำอันตรายโดยเจตนา การพิจารณาโทษอาจเบาลงหรือลดลงได้ และสำหรับการตัดสินในส่วนของค่าชดเชยทางแพ่งที่แนบมากับคดี กฎหมายนี้ไม่มีมาตรฐานที่เป็นเอกภาพเกี่ยวกับจำนวนเงินค่าชดเชย และโดยทั่วไปแล้ว การตัดสินจะทำโดยพิจารณาจากสถานการณ์เฉพาะของคดี ซึ่งสภาพทางการเงินของครอบครัวหวัง สถานการณ์ค่อนข้างแย่ เงินเดือนเฉลี่ยในเขตและเขตการปกครองจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย หยวนต่อเดือนเท่านั้น หรือประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท ซึ่งสถานการณ์ของครอบครัวชาวนาทั่วไปจะยิ่งแย่ขึ้นไปอีก แม้ว่าจะมีการตัดสินเงินจำนวนมาก แต่ในความจริงแล้ว พวกเขาไม่สามารถจ่ายค่าชดเชยได้เลย แต่ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่ยุติธรรม ตระกูลจางก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ของตนเองในการอุทธรณ์ และถึงแม้จะมีสถานการณ์ที่ไม่เต็มใจ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสองครอบครัวก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองและไม่ติดต่อกันอีกเลย ซึ่งคดีทำร้ายร่างกายนี้ก็ได้กลายเป็นหัวข้อสนทนาของชาวบ้านหลังอาหารเย็นไปโดยปริยาย และหมู่บ้านหวังผิงก็ได้กลับคืนสู่ความสงบเหมือนเช่นที่เป็นมา แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังนั้นได้ฝังลึกอยู่ในหัวใจของเด็กๆไปแล้ว และรอโอกาสเหมาะสมที่จะแยกตัวออกจากพื้นดินก็เท่านั้น การรอคอยการแก้แค้น ยี่สิบสอง ปี ชีวิตของอาโคถูกปกคลุมไปด้วยเงามืด หลังจากนั้นอาโคก็เรียนหนังสือและใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวของเขา ก็คือเขากลายเป็นคนที่เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน ซึ่งเขาก็เคยเปิดเผยความคิดที่จะแก้แค้นให้กับคนอื่นฟังด้วยเช่นกัน แต่เมื่อญาติและเพื่อนๆได้ยินแล้ว ต่างก็คิดว่าเป็นความคิดที่ไร้เดียงสาของเขาก็เพียงแค่นั้นเอง ตั้งแต่แม่ของเขาจากไป อาโคก็ไปที่หลุมฝังศพเพียงครั้งเดียว และร้องไห้หลังจากจุดกระดาษเงินกระดาษทอง และไม่เคยไปที่หลุมฝังศพเลยหลังจากนั้น หลังจากจบมัธยมต้นในปี สองพันหนึ่ง อาโคไปซินเจียงเพื่ออาศัยอยู่ในค่ายทหารและฝึกฝนอบรมอยู่ในนั้น มีการฝึกต่างๆทุกวันและเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้งหนึ่ง หัวหน้าหน่วยถามทหารเกณฑ์เหล่านี้ว่าทำไมพวกเขาถึงมารับราชการในกองทัพ และอาโคก็ได้บอกออกไปว่า เขาต้องการฝึกฝนตัวเองเพื่อล้างแค้นให้แม่ของเขา ซึ่งความคิดนี้อันตรายมาก ดังนั้นสถานการณ์นี้จึงถูกรายงานไปยังระดับที่สูงขึ้น และมีการจัดบุคคลพิเศษให้ทำงานเชิงอุดมการณ์ให้กับเขา ในปี สองพันสาม อาโคปลดออกจากกองทัพและกลับไปบ้านเกิดของเขา เขาเริ่มทำงานในมณฑลกวางตุ้งเพื่อให้มีรายได้พอใช้ ด้วยความที่เขาไม่มีการศึกษาและทักษะใดๆเลย งานของเขาก็เลยไม่ได้ดีมากนัก แม้ชีวิตจะไม่ง่าย แต่เขาก็ยังแลดูเป็นคนที่ร่าเริง ช่างพูด ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา ไม่เล่นการพนัน เมื่อเขากลับมาบ้านในช่วงวันหยุด เขาก็จะนั่งอยู่ในห้องและดูทีวี และไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย ในปี สองพันห้า เขายังได้คบกับแฟนสาวและมีแรงบันดาลใจมากขึ้น ด้วยความพยายามของคนทั้งครอบครัว ครอบครัวจาง สร้างบ้านใหม่ในปี สองพันเจ็ด และเพิ่มชั้นที่สองในภายหลัง อาโคออกเงิน สองหมื่น หยวน หรือประมาณ เก้าหมื่น บาท ช่วยเงินในส่วนของการสร้างบ้าน บ้านหลังที่ใช้ทรัพย์สินเกือบทั้งหมดสร้างมานี้ ถือได้ว่าเป็นบ้านที่ดีมาก สำหรับหมู่บ้านหวังผิงเลยทีเดียว และพวกเขาวางแผนที่จะจัดชั้นที่สองของบ้านให้เป็นเรือนหอสำหรับอาโค แต่ในปีนี้อาโคได้เลิกกับแฟนของเขา และเมื่อถึงเวลาที่ต้องพูดเรื่องการแต่งงาน เขาก็เลือกที่จะถอนตัวออกมา เพราะว่าฐานะที่บ้านของตัวเองไม่ดี และคิดว่าในชีวิตนี้คงจะไม่แต่งงานอีกแล้ว แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่สามารถละทิ้งความแค้นนี้ลงไปได้ และมักจะคิดถึงแม่ของเขาขึ้นมาเสมอ ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันสิบเจ็ด อาโควัย สามสิบห้า ปี ได้เดินทางไปต่างประเทศเพื่อทำงานในฟิจิ แต่เนื่องจากสภาพการทำงานที่ย่ำแย่ เขาจึงกลับบ้านในเดือนสิงหาคมในปีเดียวกัน และไม่ได้ออกไปทำงานอีกเลย เขาวางแผนไว้ว่าจะวางแผนทำงานอีกครั้งหลังเทศกาลวันตรุษจีน และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณพ่อของเขาดีใจเป็นอย่างมาก เพราะหลายปีมานี้พ่อลูกไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนานๆ ซึ่งในช่วงนี้อาโคก็ใช้ชีวิตตามปกติ พบปะเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ดูทีวีที่บ้าน ออกไปเดินเล่น และไม่พบว่ามีสิ่งผิดปกติใดๆเลย เมื่อมองอีกด้านหนึ่ง พี่น้องตระกูลหวัง หลังจากปีนั้นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น เหล่าหวังและภรรยาของเขาก็ยังคงอาศัยอยู่ที่บ้าน และเซี่ยวจิน ลูกชายคนโต ก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วย เนื่องจากเขาไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น เขาจึงกลับบ้านบ่อยขึ้น แต่ทว่าฝูจิน ลูกชายคนที่สองของเขาไม่ค่อยได้กลับมาที่หมู่บ้าน เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนตลอดเวลา และทำงานนอกบ้านหลังจากเรียนจบ ส่วนลูกชายคนที่สามที่ถูกตัดสินจำคุก เจิ้งจินได้รับโทษในคุกเยาวชน แต่เนื่องจากเขาประพฤติตัวดี เขาจึงถูกจำคุกสี่ปี และอีกสามปีที่เหลือก็ถูกให้บำเพ็ญประโยชน์อยู่ด้านนอก และแน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านหวังผิงด้วยเช่นกัน หลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวออกจากคุกแล้ว ก็อยู่ที่ซีอานมาโดยตลอด เขาทำงานและเรียนไปด้วย และต่อมาเขาก็สอบเข้ามหาลัยได้ ซึ่งหลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว เขาก็ทำงานอยู่ที่ซีอาน เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เหล่าหวัง พ่อของเขาได้อาศัยอยู่ในบ้านดินหลังเก่าที่ไม่มีกำแพงล้อมรอบ พวกเขาก็เลยอยากกลับไปบ้านเพื่อไปเยี่ยมพ่อแม่และก็จะกลับไปทันที เพราะเธอรู้สึกว่าครอบครัวจางได้สูญเสียคนในครอบครัวไปทั้งคน พวกเขารู้สึกหวาดกลัวจากการแก้แค้น และปัญหาที่จะตามมาด้วยเช่นกัน ซึ่งปกติแล้วพวกเขาจะไม่นอนที่บ้าน แม้ว่าจะได้พบหน้ากับตระกูลจางบนท้องถนน พวกเขาก็จะไม่ทักทายซึ่งกันและกัน และแม้แต่หน้าก็ไม่ได้มองกันเสียด้วยซ้ำ เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ทั้งสองครอบครัวกลายเป็นคนแปลกหน้ากันไปแล้ว ฝูจินได้กล่าวว่าในบางครั้งเมื่อเขากลับไปที่บ้านเกิด และยืนอยู่ที่สนามหญ้าในช่วงตรุษจีน เขามักจะเห็นอาโคยืนอยู่ชั้นบนในบ้านของเขา และคอยสังเกตพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเลย พวกเขาสามพี่น้องเคยเกลี้ยกล่อมให้พ่อย้ายออกไปหลายครั้ง และไม่ต้องการให้พ่ออยู่ที่นั่นอีกต่อไป แต่ผู้เป็นพ่อกลับไม่เห็นด้วย และคิดว่าเรื่องนี้ได้รับการแก้ไขผ่านช่องกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งลูกชายคนที่สามก็ได้ถูกตัดสินจำคุกเจ็ดปี และชดใช้ตามคำพิพากษาไปแล้วด้วย ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่อะไร แล้วอีกอย่างเวลาก็ได้ผ่านไปเนิ่นนานขนาดนี้แล้ว พวกเขาก็คงจะค่อยๆลืมเลือนไปแล้วล่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจิงจินไม่ค่อยได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลวันตรุษจีน แต่เทศกาลวันตรุษจีนในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ค่อนข้างพิเศษ เจิงจินกลับไปที่หมู่บ้านหวังผิง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนจันทรคติที่ สิบสอง และอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน ซึ่งฝูจินยังเคยเตือนน้องชายไปแล้วว่า เวลาได้ผ่านไปตั้งนานแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เจิงจินยังพูดว่าในวันส่งท้ายปีเก่า ผมได้นั่งรถของเซี่ยวจิน พี่ชายคนโต กลับบ้านและพักอาศัยอยู่ที่นี่ถึงสิบกว่าวัน และนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่นานที่สุดที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่ในบ้านเกิดของตัวเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา และเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปีใหม่ พวกเขายังได้ฆ่าหมูฉลองเทศกาล ซึ่งแลดูคึกคักและมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก อาโคทำการแก้แค้นและถูกตัดสินประหารชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้วางแผนก่ออาชญากรรมในช่วงเทศกาลตรุษจีนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่าเป็นเพราะตัวของเจิ้งจินที่ได้ปรากฏอยู่ในหมู่บ้านกันแน่ ที่ทำให้เขาเกิดความโกรธจัด และก่อนเกิดเหตุก็ยังมีสัญญาณบางอย่าง แต่คนนอกไม่สามารถสังเกตเห็น อาโคถอนเงิน สี่หมื่น หยวนออกจากธนาคารแล้วมอบให้พ่อ โดยบอกว่าเงิน สี่หมื่น หยวนนี้ให้พ่อเพื่อนำไปซื้อเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ยและยากำจัดศัตรูพืช ต่อมาถึงได้รู้ว่าเงินจำนวนนี้คือเงินสะสมที่อาโคได้เก็บหอมรอมริบมาหลายปี เขาได้นำเงินไปซื้อและเตรียมเครื่องมืออย่างต่อเนื่อง เช่น หมวก หน้ากาก อาวุธมีคม ขวดน้ำมัน และอื่นๆ และเริ่มการแก้แค้น ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด คุณพ่อของเขาออกจากบ้านไปแต่เช้าตรู่เพื่อไปกราบไหว้หลุมฝังศพของบรรพบุรุษบนภูเขา ขณะนั้นอาโคกำลังซักผ้าอยู่ที่บ้านจึงไม่ได้ติดตามไปด้วย และไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังเตรียมที่จะก่อคดีที่จะทำให้คนจีนทั้งประเทศต้องตกตะลึง อาโคได้ยืนอยู่ที่ชั้นบนและสังเกตเห็นว่าเหล่าหวัง เซียวจิน เจิ้งจิน และญาติของเขากำลังเตรียมที่จะไปหลุมฝังศพเพื่อบูชาบรรพบุรุษของเขา จากนั้นเขาก็สวมหมวกและหน้ากากและหยิบเครื่องมือที่เตรียมไว้ล่วงหน้าและเข้าไปโจมตีเซียวจินและเจิ้งจินระหว่างที่พวกเขาเดินกลับมาจากการไหว้บรรพบุรุษ จากนั้นเขาก็มาที่บ้านของเหล่าหวังและทำร้ายเหล่าหวังซึ่งนั่งอยู่ที่ประตูและทำการจุดไฟเผารถของเหยื่อเซียวจินแล้วหนีออกจากสถานที่เกิดเหตุไป แต่ทว่าก็มีรายละเอียดบางอย่างอยู่ในนั้นด้วย ขณะกระทำการเขาได้เห็นผู้หญิงคนอื่นอยู่ในบ้านตระกูลหวังด้วย แต่เขาแค่พูดกับอีกฝ่ายว่าคุณเป็นผู้หญิงวันนี้ผมจะไม่ทำร้ายคุณ หลังจากที่ก่อคดีแล้วเขาก็เดินออกจากหมู่บ้านและโยนอาวุธที่มีคมลงไปในคูน้ำและหลบอยู่ที่พุ่มไม้ข้างคูน้ำตลอดทั้งคืน หลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินต่อไปอีกครึ่งวัน แต่เมื่อตระหนักว่าเขาคงหนีไปไม่พ้นก็เลยตัดสินใจเข้ามามอบตัว ซึ่งเขามักจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าแรงจูงใจคือการแก้แค้น เขาไม่มีความไม่พอใจในสังคมและเขาไม่ได้มีปัญหาทางจิตด้วย หากแม่ของเขาไม่จากไปชีวิตของเขาก็คงไม่เปลี่ยนไปขนาดนี้ เมื่อวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันสิบเก้า คดีของอาโคได้รับการพิจารณาในศาลประชาชนระดับกลางของเมืองฮั่นจง ทนายฝ่ายจำเลยยังได้แสดงความคิดเห็นของเขาจากมุมมองของจิตวิทยาอาชญากร อาโคมีวัยเด็กที่น่าสังเวชมาก ซึ่งทำให้หัวใจของเขาบอบช้ำเป็นอย่างมาก และหวังว่าศาลจะนำเรื่องนี้มาพิจารณาด้วย ซึ่งศาลตัดสินให้อาโคประหารชีวิตในคดีแรก แต่เขาปฏิเสธที่จะยอมรับคำตัดสินและยื่นอุทธรณ์ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน แต่คำอุทธรณ์นี้ถูกปฏิเสธ และคำตัดสินยืนตามเดิม อาโคถูกประหารชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้ว ได้สร้างความวิตกและโต้เถียงกันในสังคมอย่างกว้างขวาง บางคนบอกว่าอาโคกำลังล้างแค้นให้แม่ ดังนั้นเราสามารถทำความเข้าใจได้ และบางคนยังกล่าวว่าสิ่งนี้เกิดจากการพิจารณาคดีที่ไม่เป็นธรรมในตอนนั้น นอกจากนี้เหล่าจางก็ได้เปลี่ยนคำพูดของเขาทันที และกล่าวว่าฝูจิน ลูกชายคนที่สองต่างหากที่เป็นคนทำร้าย ซึ่งสิ่งนี้ยิ่งทำให้ความไม่ยุติธรรมและการแก้แค้นได้มีสีสันเพิ่มมากขึ้น มีข้อผิดพลาดในข้อเท็จจริงที่ระบุในคำพิพากษาหรือไม่ หรือว่าเจิงจิน ลูกคนที่สามเป็นเพียงเครื่องมือหรือเปล่า แม้ว่าจะไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้ว แต่ก็สามารถตัดสินได้จากหลายสิ่งหลายอย่าง ในคำสารภาพและการพิจารณาคดีในศาล ตระกูลจางไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ หลายปีหลังจากคำตัดสิน ในปี สองพันหนึ่ง เหล่าจางขอให้ใครสักคนเขียนคำฟ้องร้องและเตรียมที่จะฟ้องร้อง โดยขอให้ชดใช้เงิน สองแสนห้าหมื่น หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดสองสาม ล้านบาท และตัดสินประหารชีวิตเจิ้งจิน ในเวลานี้เนื้อหายังระบุชื่อบุคคลที่ทำร้ายคนคนนั้นว่าเป็นเจิ้งจินอีกด้วย ซึ่งเหล่าจางได้อธิบายในภายหลังว่า คนที่เขียนหนังสือฟ้องร้องนั้นเขียนชื่อผิด และเขาที่ไม่มีการศึกษาก็ไม่ได้สังเกตเห็นในเรื่องนี้เลย ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ถูกค้นพบเมื่อ People Daily เข้ามาสัมภาษณ์เขา และสามารถค้นหาเนื้อหาข้อความแบบเต็มหน้าของการสัมภาษณ์ออนไลน์ได้ ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่อาโคถูกจับกุม ทั้งการสอบปากคำและการพิจารณาคดีในศาล ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องการยัดเยียด แต่เหล่าจางและลูกสาวของเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ซี ซี ที วี ไว้ว่าจะต้องมีเบื้องหลังอยู่แน่นอน ซึ่งสิ่งนี้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความคิดเห็นสาธารณะอย่างมากในทันที เมื่อทราบข่าวว่าอาโคถูกประหารชีวิต ฝูจินผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในครอบครัวของเหยื่อก็กล่าวว่า เขารู้สึกไม่มีความสุขเลย ที่อาโคถูกประหารชีวิต ไม่มีผู้ชนะในเรื่องนี้ มีเพียงความเศร้าโศก และการระแวดระวังอย่างสุดซึ้ง ประสบการณ์วัยเด็กที่น่าเศร้าทำให้เขาเติบโตมา โดยมีช่องว่างในจิตใจที่เต็มไปด้วยความสงสัย ความไม่พอใจ และความไม่มั่นใจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการลาจาก หากอาโคมีความสงบและนิ่งเฉย บางทีตอนจบเช่นนี้อาจถูกเล่นเป็นพันๆครั้งในใจของเขา หลังจากอ่านเรื่องราวของอาโคแล้ว บางคนอาจสงสารและเห็นใจเขา แต่ความผิดพลาดของเขาก็คือ เขาไม่สามารถจัดการกับความเกลียดชังในใจอย่างมีเหตุผลได้ ทุกชีวิตล้วนมีค่าและไม่อาจพรากจากไปได้ง่ายๆ ที่สำคัญก็คือ ศักดิ์ศรีของกฎหมายจะไม่มีใครเหยียบย่ำได้ ทุกๆคนต้องชดใช้ตามการกระทำของตน โอเคครับทุกคน เรื่องราวในวันนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย